โอเคครับ ก็เทปนี้นะครับ เป็นเทปที่ผมอยากจะทำออกมานานละ เพราะว่านี่คือเทปที่เป็นการติดตามชีวิตคริสเตียนท่านหนึ่งนะครับ ที่ เขา ได้ภาวนาพระคำของพระเจ้าสม่ำเสมอมาครบ1ปีกว่าๆนิดๆ1ปีกับอีก1เดือน แล้วผมก็เห็นพัฒนาการของพระพร ที่มั่นคงแข็งแรงในชีวิตของคุณลุงนะครับ ทีนี้ <coughs> ผมอยากจะกล่าวว่า คุณลุงคนนี้ผมเคยทำเทปสัมภาษณ์คุยติดตามผลเนี่ยมาเรื่อยๆตลอด1ปีที่ผ่านมา คือ2เดือนบ้าง4เดือนบ้าง5เดือนบ้าง6เดือนบ้าง แล้วนี่คือเทปที่ครบรอบ1ปีในการทำ ติดตามผลลัพธ์ของการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าเข้มข้นในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือ ปี 2024 เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด ช่วงธันวาคมน่าจะวันที่4ธันวามั้งก็เป็นวันที่ คริสเตียนท่านนี้ก็คือคุณลุงปรีชานะครับ ที่ผมเคยสัมภาษณ์เรื่อยๆนะครับ คือปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ คุณลุงแกโทรศัพท์มาหาผมช่วงหัวค่ำอะไรเงี้ย ซึ่ง สมัยก่อนคุณลุงก็ได้รับการหนุนใจจากผมเรื่อยๆนะ แล้วผมก็แนะนำเรื่องการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าเรื่อยๆ แต่โดยความหลายๆอย่างอ่ะ คุณลุงก็ไม่ค่อยจะมีวินัยที่สม่ำเสมอทุกวัน เพราะมันต้องอาศัยวินัยสูงมาก แล้วก็แบบผมคิดว่าจุดเปลี่ยนของคุณลุงปรีชา ใน การทำต่อเนื่องมา1ปีเนี่ย มันคือจุดวิกฤตไครซิสของชีวิตคริสเตียน ที่ทุกอย่างที่ค้าขายอะไรเงี้ย คือเขาไม่มีตังค์เหลือ น้อยมาก แล้วมันก็ท้อสุดๆไปเลย และ เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าทำอะไรกับเขาแบบนี้แบบท้อสุดๆอะไรเงี้ยฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มคุยเริ่มถาม แล้วก็สัมภาษณ์คุณลุงไปเรื่อยๆเนาะ พยายามจะให้เพื่อนๆคริสเตียนที่ฟังเทปนี้ ได้รับประโยชน์แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจมากที่สุดนะครับ ก็โอเค ผมจะเริ่มเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณลุงปรีชาอันเนี้ยก็ครบรอบ1ปีกับอีก1เดือนแล้วเนาะในการภาวนาคิดว่า1ปีกับอีก1เดือนที่ผ่านมาชีวิตเปลี่ยนขนาดไหนฮะ
ครับ อ๋อตั้งแต่ ปีที่แล้วที่ลุงแบบว่า เคยอ่านพระวจนะแต่ว่าลุงอ่านแบบ น้อยมากน้อยจนกระทั่งเหมือนไม่ได้อ่านเนี่ยลูก มันถึงจุดหนึ่งจนกระทั่งชีวิตมันแบบ ขายของก็ไม่ได้เงินก็ไม่เหลือ ถึงขั้นคิดตัวตายแต่ คริสเตียน ที่หนุนใจลุง คือหนูที่ช่วยเหลือลุงมาตลอดเนี่ย ทำให้ลุงกลับมามีวินัย ลุงอดทนอ่านทุกวันทุกวันทุกวันวันละชั่วโมง หลังจาก ผ่านไปสักเดือน2 เดือนมันเกิดผลอย่างมากมาย คือทำให้ รายได้ก็เข้ามาชีวิตก็ดีขึ้น ความเชื่อในพระเจ้าก็ สูงขึ้น ทำให้ เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากแล้วยิ่งครบปีนี้ ถึงวิกฤตจะแย่บ้านเมืองจะแย่แต่ลุงถือว่า ก็โอเค ได้ ลุงอยากหนุนใจให้คนที่พี่น้องคริสเตียน ที่ เคยได้รับสารอย่างนี้ พยายามอ่านดู พยายามทำต่อไป ไม่เกิน2 เดือน ก็จะได้เห็นผล ค่อยๆเห็นผล
ครับผม
นอกจาก ลุงจะเฝ้าจอบางครั้งที่ว่าไม่สบายหรือว่าท้อหรือว่าเหนื่อยลุงก็จะอ่านหยุดอ่านสักวันหนึ่งแล้วก็ลุงก็อ่านต่อ
อ่าฮะ
พยายามฝืน นะมันก็จะมีวินัยในการอ่าน
อ๋อครับผม
ดีขึ้นลูกเห็นชัดลูก
อ่า เดี๋ยวผมขอจะแทรกนิดนึงนะฮะคือกำลังจะสื่อสารว่าการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่การอ่านพระคัมภีร์นะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด มันคือการที่
ใช่ใช่
เราเอาพระสัญญาที่ดีๆของพระเจ้าอ่ะเอามาใคร่ครวญเอามาออกเสียงเหมือนจะว่าไปก็เหมือนสวดมนต์อ่ะหรืออ่านในใจก็ได้ ทีนี้ที่ผมทำให้คุณลุงปรีชาเนี่ยผมรวบรวมพระสัญญาของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่ มีพันธสัญญาเก่าส่วนใหญ่ก็จะสดุดีอะไรเงี้ยเอามารวมๆ ซึ่งมันก็คือข้อพระคัมภีร์ที่แบบ ไม่ได้เป็นบทแต่ว่าเป็นหัวเรื่องเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อ ให้คุณลุงเอาไปอธิษฐานออกเสียงหรือภาวนาในใจ นะครับเดี๋ยวกลัวเพราะว่าคุณลุงใช้คำว่าอ่าน กลัวคนฟังเข้าใจผิดว่ามันคืออ่านพระคัมภีร์ประจำวันไม่ใช่นะวิธีนั้นไม่ค่อยได้ผล
อ๋อ
ผมพิสูจน์แล้วก็ผมก็พิสูจน์มาแล้วคือมันต้องเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่
ใช่ใช่เป็นพระเจ้าของพระเจ้า
เป็นพระสัญญา เป็นพระสัญญาว่าเราเป็นใครในพระเยซูคริสต์เราทำอะไรในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ทำอะไรให้เราหรือพระบิดาทำอะไรให้เราผ่านทางพระเยซูคริสต์หรือว่าพระสัญญาต่างๆที่หนุนใจเราเช่นพระเจ้าเลี้ยงดูลูกดุเลี้ยงดูลูกแกะลูกจะไม่ขัดสนขัดทีขาดแดนสิ่งใดๆพระเยซูยอมจะฉันมั่งมี
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่คือ
นี่คือถ้อยคำที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่ผ
ใช่
มซีล็อกให้คุณลุงปรีชาซึ่งผมซีล็อกให้เป็นหลายชุดมาก น่าจะ 7-8 ชุดหรือไงเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่า
ใช่ ใช่ 7 ชุดลูก
แล้ว ผมก็หนุนใจคุณลุงว่า ให้ อธิษฐานออกเสียงภาวนาใคร่ครวญแต่ คือถ้าออกเสียงได้ก็ดีแต่ว่าคุณลุงอ่ะแกทำไม่ได้แกก็เลยใช้วิธีการใคร่ครวญ ในจิตใจแทนซึ่งมันก็เกิดผลเหมือนกันนะครับ ก็เลยจะคอมเมนต์ตรงนี้นิดนึงกลัวคนฟังจะเข้าใจไปทางว่าออกไปอ่านพระคัมภีร์ไบเบิล
อ๋อ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
หนึ่ง
อันนั้น
พอดี
คือการ reading หรือการอ่านพระคัมภีร์แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
สิ่งที่คุณลุงปรีชาทำคือการภาวนาหรือ
ลุง
meditate พระสัญญาของพระเจ้าในใจนะฮะ
ลุง ใช่ใช่ลูก
ต่อ
ก็ ลืมบอกไปว่าเป็นพระวจนะรวบรวมหัวข้อสำคัญทั้งพันธสัญญาเก่าและสัญญาใหม่คือถ้า ลุงที่ อธิบายครั้งแรกบางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าอ่านพระคัมภีร์ไม่ใช่อันนี้คือหัวข้อที่แบบ ที่รวบรวมเกี่ยวพระคุณ แล้วเราก็เข้าใจว่า คือถ้าอ่านพระคัมภีร์เนี่ยมันจะ เขว ถ้าอย่างนี้มันจะตรงเลยดิ่งเลย
เออ
ไปที่จุดหมายคือพระคุณ
คือหมายถึงว่าคริสเตียนส่วนใหญ่คริสเตียนไทยส่วนใหญ่อะเขาไม่ค่อยรู้จักการภาวนาพระวจนะของพระเจ้า คือจะเข้าใจส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าอ่านพระคัมภีร์เยอะๆยิ่งดีอ่านเป็นชั่วโมงยิ่งดีแต่ไม่ใช่นะ
เขาจะ อ๋อใช่ใช่ใช่ลูก
อ่านเยอะๆเนี่ยถ้าไม่เข้าใจจะไม่ดี แต่
ใช่ใช่ใช่
การคัดพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นพระสัญญาดีๆอ่ะออกมาเป็นหัวข้อหัวข้อเป็นหมวดหมู่อ่ะเหมือนเรียบเรียงอ่ะแล้วก็
อืม
เราจะทำเองก็ได้ แล้วเอามาใคร่ครวญทุกวันออกเสียงภาวนา สวดมนต์คล้ายสวดมนต์ออกเสียงอะไรเงี้ย ลักษณะจะใคร่ครวญในใจก็ได้จะพูดออกเสียงก็ได้แต่พูดออกเสียงจะมีพลังมากกว่านะครับนั่นคือการภาวนาพระวจนะของพระเจ้า แล้วตอนที่คุณลุงทำเนี่ยคุณลุงแกก็ไม่สักแต่อ่านให้จบๆใช่ไหม ก็แต่ละครั้งมันก็คือใส่พลังงานใส่ความตั้งใจใส่การใคร่ครวญเข้าไปในการอ่านในใจเนาะใช่ปะฮะ
ใช่
ถูกปะ
ใช่ คือลุงบอกไป เมื่อ7 เดือนที่แล้วมีคนบริจาค ให้ลุง50,000
อ่ะจริงป่ะอันนี้ไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลยเนี่ย
จริงจริงลูก
นี่เหรอแล้วใครให้มา
ลุงขอเปิดเผยในวันนี้เลยว่า ลุงได้50,000
เหรอ
50,000ลุงก็ตกใจ
หึ
เพราะเขาไม่ใช่เป็นพี่น้องคริสเตียนนะ
เหรอแล้วใครนะ
เขาเป็นคนที่ว่า ไปไปมามาดูว่า ไม่เข้าใจเขาดูท่าทางแปลกๆไง
คือหมายยังไงฮะหมายถึงว่าเขาให้มาแล้วก็ไม่รู้ว่าใครโอนให้มาเหรอหรือยังไงฮะ
เขาบอกเขาจะโอน50,000
อ๋อบอกกับลุงต่อหน้าเลยเหรอ
ตอนที่เจอกันใช่ลูก
อะอะไร
แล้วลุงกลับมาตอนเย็นเงินเข้า50,000
ฮะ
ลุงโทรไปถามเขาว่ามีข้อผูกมัดอะไรไหม
อ๋อหมายถึงว่าเขามีเงินแล้วเขาก็อยากช่วยเหลือลุงจริงๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ลูกไปใช้บ้างใจนี่เก่าเลยบ้างมันก็เหลือ
อ๋อ เหรอฮะ
นิดหน่อยลูกเหลือติดนิดหน่อยเพราะว่า
เฮ้ยอันนี้นี่เป็นเรื่องปาฏิหาริย์นะ
ใช่ลูกที่วันนั้นลุงบอกว่า
อืม
เพราะ จำได้ไหมที่มีวันหนึ่งหนูลุงพูดกับหนูว่า
อืม
พระคุณมีจริงจำได้ไหมอยู่
น่าเราจำไม่ได้เหรอฮะ
จำไม่ได้จำ
เออ
เมื่อ7 เดือนที่แล้ว
แล้ว
วันที่ลุงได้
อ๋อเหรอฮะ
แล้วหนูโทรมา
คือหมายถึงว่าเขาเนี่ยก็คือคนที่เดินผ่านเห็นลุงขายของอะไรตลอดแล้วเขาก็เดินมาหาลุงแล้วก็บอกว่าอยากช่วยเหลือ50,000อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาไม่ใช่เป็นคริสเตียนด้วยเขาแต่เขาสงสาร
ไม่ใช่ไม่คิดเงิน
เขาสงสารลุงเขาสงสารลุงแล้วเขาก็มีเงิน
ใช่แต่เขา ใช่
เขาก็อยากช่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่คือทุกครั้งเขาผ่านมาเขาจะให้100
นะ
100
อ๋อคือหมายถึงว่าไม่ใช่คนแปลกหน้าที่ไม่เคยให้เลยแต่ว่า
แต่ เคยให้เคยให้
ให้ 100บ้าง200บ้าง100 50 บ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ลูก
เหรอ
แล้วเขาหายไปประมาณเกือบปีแล้วเขามาเจอวันที่ลุงไม่มีตังค์เลยนะเหลือ
ฮะ
ถึงตอนนั้นจะอ่านพระคำแต่ว่า ตังค์มันเหลือน้อยอะลูก
เออนึกออกอ๋อเดี๋ยวนะหมายถึงว่า ก็คนคุ้นเคยกันนั่นแหละที่แบบเห็นกันประจำเขาบอกไหมว่าทำไมถึงกล้าให้เยอะขนาดนี้50,000เนี่ยไม่น้อยนะ
ใช่ใช่ใช่ เขาบอกว่าเขาอยากให้
แล้ว
อืม
แปลกมากเลยนะแล้วเขา
ใช่
อายุเยอะไหม
ไม่เยอะลูกอายุประมาณ30 กว่า
เฮ้ยเหรอโห
จริงๆไอ้เรื่อง พระคุณพระวจนะที่หนูรู้ๆมาเนี่ย
เออเชื่อสุดใจ
ลุงบอกว่าเป็นเรื่องจริงใช่
หมายถึงว่า
เป็นเงินที่พระเจ้าให้มา
เออสุดยอดนะตั้งแต่เกิดเป็นคริสเตียนก็ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยใช่ไหมฮะ
อ่า ไม่เคยเลยลูกลุงจะแต่ ได้รับการช่วยเหลือโอนมามีครั้งนี้สูงสุด50,000
ตอนออกรายการทีวียังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยป่ะฮะ
ยังเลยหรือได้หมื่น
สุดยอด
รวมทั้งเงินบริจาคได้20,000เอง
เนาะโอ้โหนี้มันสุดยอดนะเป็นอะไรที่ประทับใจพระเจ้ามากสินะฮะ
แล้ว ก็เมื่อหลัง ปีใหม่มีคนให้3,000
เนาะ
ลุงนั่งขายของ
เออ
เขาบอกว่าลุงเขียนป้ายว่า โรคซึมเศร้า เขาก็ถามว่าเขาเดินเข้ามาถามผู้สูงอายุแล้ว
อ๋อ เหรอ
เดินเข้ามาถามลุงว่า
เออ
ใครเป็นโรคซึมเศร้าผมกับลูกเขาสองคนเขาควักแบงค์พัน
ฮะเหรอ
ควักใบหนึ่งลุงคิดว่าคงได้1,000แล้วล่ะ
อืมอืม
ลุงก็ดีใจ
อืม
อาเมน เขาควักอีก2,000เป็น 3,000
เหรอ โอ้สุดยอดนะคือหมายถึงว่าเขาเชื่อลุงเลยเหรอะว่าลุงหรือว่าลุงก็มีบัตรผู้ป่วยซึมเศร้าหรือยังไงฮะ
ใช่ใช่ใช่แล้วลุงว่าเขาไม่ถามไม่พิสูจน์อะไรเลยนะ
นอกเชื่อเลยแต่เราก็มีบัตร
ให้เลยเนี่ย
เราก็มีบัตรผู้ป่วยว่าเราเป็นซึมเศร้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มีเราเพราะลุง
ยอด
พกบัตรรักษาตัวจิตเวชเนี่ย
อ๋อโอเคแล้วเอ้ยแต่ว่าตอนนั้นผมโอนให้พี่ลุงก่อนปีใหม่วะผมลืมแล้ว
หลังลูกเพราะว่าลุง
อ๋อ
พอดีต้องหาเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้าน
อ๋อเหรอ อ๋อหมายถึงว่า
2,500
ไอ้เงินนั้นก็จ่ายเข้าเช่าบ้านพอดีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
สุดยอดนะ อ๋อ
ลุงแตะก่อนใจ ค่อยๆสะสมไงแต่
เออโหนี่หมายถึงว่าตลอด1
อันนี้ลุงจ่าย
ปีนี้เห็นอะไรแบบนี้
โอ้โหแบบ
อย่างเหลือเชื่อเลย
ตั้งแต่50,000แล้วนี่ มันชัดเจนมากแล้วลูก
ไม่ฟุก
เป็นเพราะคุณ
ไม่ฟุกแน่นอนว่าหมายถึงว่าไม่ฟุกในการที่เรา ตั้งใจมีวินัยในการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องไม่ฟุก
ใช่ใช่ลูก ทำให้ลุง ใช่ว่าได้ผลแน่นอน ลุงพูดกับหนูวันนั้นหนูอาจจะจำไม่ได้ลุงบอกว่า
เออ
อ่านพระวจนะได้ผลแน่นอนลุงพูดคำนี้
อ๋อเหรอฮะ
กับหนูแต่หนูจะจำอาจจะจำ
เพราะคำว่าภาวนาพระวจนะฮะนี่เราเข้าใจผิด
แต่ลุงไม่เปิดเผยเอง ว่าลุงได้ไงมันเลยทำให้หนูไม่ได้คือไม่ได้สนใจไงเพราะว่า
อ๋อ อ๋ อ ว้าว เออเออเออ
แต่อันนั้นน่ะมันซ่อนในอยู่ว่าลุงได้50,000แต่ลุงไม่กล้าพูดออกไป
อ๋อ
เพราะว่า
ยังไม่มั่นใจ
ใช่ใช่ลูก
ยังไม่มั่นใจโอเค
ใช่ใช่ใช่
สุดยอดสุดยอด
คืออันนี้เป็น เหนือเชื่อจริงๆไม่ใครไปไม่มีใครเชื่อ
เออ เคยไปเล่าให้คนที่คริสตจักรที่เราไปฟังไหมฮะหรือไม่เคยเลย
ก็ยังไม่กล้าเล่าเพราะว่า
เพราะว่าโม้เหรอ
กลัวไงลูกเพราะว่าต้อง
อ๋อ
พิสูจน์ก่อน
แล้วหมายถึงว่าหลังจากนี้นี่จะกล้าเล่าให้คนในคริสตจักรที่เราไปฟังไหม
เพราะ
หรือก็ยังไม่กล้าเล่า
ก็ไม่กล้าเล่าเพราะว่า
เงียบเงียบไปอยู่
ใช่ใช่ลูก
เหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าบางคนเข้าใจผิดเดี๋ยวไปกันใหญ่
โอเคอ๋อโหแต่นี่คือพิสูจน์แล้วว่า ฤทธิ์อำนาจที่พระวจนะของพระเจ้าฮิบรูที่บอกว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตคมยิ่งกว่าดาบสองคมในทางทุกกระทั่งจิตวิญญาณและไขข้อกระดูกทุกอย่าง มีพลังและอำนาจเนี่ยของจริงเลยใช่ไหมฮะพระวจนะของพระเจ้ามีชีวิตเนี่ย
ของจริงเลยลูก
เหรอฮะ
แม้กระทั่งวันนี้พี่น้องคริสเตียนโอนมาให้500
เหรอฮะ ยอดเลยนะ
โอนมาให้เขา
คือก่อนหน้านั้นเนี่ย <coughs> ช่วงที่คุณลุงมาร้องห่มร้องไห้กับผมอะ ปี2024ธันวาคม จะฆ่าตัวตายเพราะตังค์ไม่เหลือแม้แต่ตังค์เหลือน้อยมากใช่ไหม
ไม่เหลือ
เหลือจนแบบท้อใจสุดๆไปเลยใช่ไหมฮะ 2024
ใช่ใช่ลูก แล้วก็ ตอนนั้นภรรยาลุงก็เสีย
เสียไปนานแล้วนะฮะก่อนหน้านั้นนะ
แล้วก็ เดี๋ยวก่อนหน้านั้น ทำให้ลุง
ท้อ
ไม่มีทางออก
โอเค คือถ้าวันนั้นไม่ได้โทรศัพท์มาหาผมนี่มันอาจจะไม่
เพราะว่าลุง
work แบบวันนี้ป่ะ
ใช่ใช่เลย
แล้วถ้าวันนั้นผมช่วยลุง1,000นี่จะทำไงอะลุงจะทำไงอะ
เพราะว่า อะไรนะลูก
ถ้าวันนั้นผมไม่ได้ช่วยลุง1,000นี่ลุงจะทำยังไงฮะ
โอ้ลุงคิดว่าลุงไม่ไหวแน่นอนเลย
อ๋อคือ 1,000นั้นนี่คือต่ออายุลุงไปได้อีก
อาจจะ ใช่ใช่เป็นการต่ออายุแล้วทำให้ลุงหันมาสนใจอ่ะโภชนะ
อย่างเหลือเชื่อ เพราะว่าวันนั้นผมย้ำกับลุงว่าเฮ้ยผมไม่มีตังค์เยอะนะแต่ช่วยได้แค่1,000แต่
มันเป็นจุด
ผมบอกลุงว่า
มันเป็นจุด
ผมมีปัญญาช่วยให้แล้วผมก็คิดในใจว่า1,000คงอยู่ได้ไม่กี่วันอะนะแต่ลุงอ่ะต้องกลับไปภาวนาเยอะๆเลยไอ้ที่ชี้ที่ให้ไปเยอะๆเยอะๆเนี่ยคือที่ผมย้ำอ่ะ
ใช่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  หนู หนูหนูพูดกับลุงอย่างนี้ใช่ลุงก็เลยบอกว่า มันต่ำสุดแล้วกูลองทำดูดิ
อ๋อหมายถึงว่าแล้ววันนั้นผมก็แนะนำว่าเออเดี๋ยวผมจะแนะให้
ลุงพูดในใจ
คุณเอ็กอะที่เขามีประสบการณ์เรื่องภาวนาพระวจนะโทรไปหนุนใจลุงด้วยนะอีกคน ใช่ป่ะ
คือ
สองคน
คืออันนั้นถึงจุดต่ำสุดแล้วหนูแนะนำไปตรงเนี้ย
เออแล้วผมก็บอกลุงว่าเดี๋ยวผมจะ
ลุงก็บอกว่า
ให้คุณเอ็กโทรไปหนุนใจลุงเรื่องภาวนาพระวจนะลุงจำได้นะ
ใช่ใช่ใช่ ลุง จนที่หนูพูดว่า ลุงกลับไปอ่านซิ ทำให้ลุงฉุกคิดว่ากูไม่มีอะไรต่ำลุงคิดในใจอย่างนี้นะ
อ๋อ
ลุงไม่มีอะไรต่ำกว่านี้ละ
เออเออเออ
ลองอ่านดูว่า ภายใน2 เดือนมันเห็นผล
เหรอฮะ
แล้วเหตุการณ์ไอ้50,000เนี่ย7 เดือนที่แล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ผู้ไปหาว่าเราโก
โม
หาเราโกหก
โมโมอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
ใช่ใช่เพราะมัน ลุงไม่ได้ชั่วมันไม่มีใครหรอก
เออ
เขา
แล้วเงิน50,000นั้นนี่มันช่วยอะไรชีวิตลุงและครอบครัวบ้าง
โอ้โหแบบ ลุงใช้นี่ใช้ค่าเช่าบ้านแบบโดยไม่ต้อง อาศัยเงินบริจาคลุงเลยลุงก็ เอามา
เฮ้ยแล้วตอนนั้นมันจะมีช่วงหนึ่งอะที่ผมโอนไปช่วยลุงค่าอะไรสักอย่างวะ2,000หรืออะไรสักอย่างไม่รู้
จำไม่ได้เลย
มีไปก่อนหน้าที่จะแบบช่วยเรื่องค่ายา จำได้ป่ะ
อ๋อค่ายา
ว่าค่าที่บอกว่าลุงค้างหนี้สินของใครสักคนอะที่ไปยืมเงินตอนนี้
ว่า อ๋อตอนนั้น มันรู้สึกจะกู้
อะไรสักอย่าง
ก่อนมั้ง
คืออันนั้นเนี่ยยังไม่ตอนที่โอนช่วงนั้นนี่ได้70,000ยังฮะหรือว่ายังไม่
นะ ยังลูกยัง
ไม่ 70,000 50,000 50,000ผมจำเลข
50,000ยื่นมาทีหลังลูก
อ๋อตอนที่ผมช่วยลุงบอกเออลุงก็เอาไปปลดหนี้นะจะได้ไม่ต้องจ่ายดอกอะไรนะ
ไม่ใช่
อ๋อตอนนั้นคือผมช่วยลุงแล้วก็อีกสักพักหนึ่งอาจจะเดือนสองเดือน คนคนนั้นก็ให้50,000มา ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ลูกใช่ใช่ลูก
อ๋อเข้าใจละ โอ้ เกิดผลมากเลยนะฮะ คือพอเอามาต่อเป็นจิ๊กซอว์เนี่ยมันเห็นภาพชัดมากเลยนะ
ใช่ใช่ลูกถึง
คือถ้าเราดูแค่เดือนสองเดือนแรกมันก็จะรู้สึกไม่ว้าวป่ะฮะ
ลุง ไม่คือมันจะต้องมี
ไม่ว้าว
ลุงบอกไว้เลยนะอ่านพระวจนะพระคำพระคุณของพระองค์ที่หนูรวบรวมมาเนี่ย
เออ
จะเห็นปาฏิหาริย์แน่นอน
อ๋อ
อาจจะขึ้นเกิดขึ้นช้าหรือเร็วหรือว่า
เออเออเออคือแต่ว่าตอนที่ผมคุยเก็บข้อมูลจากลุงอ่ะเดือนสองเดือนแรกก็ดูโอเคนะ
ไปลักษณะใดก็ได้
คือเราก็ตามตลอดอะ
ก็โอเคลุง
สองเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนอะไรผมชอบเก็บเป็นช่วงๆอ่ะใช่ป่ะ
ได้เรื่อยๆใช่ใช่ใช่เลยมันได้เรื่อยๆได้เรื่อย
แต่ ว่าพอเรามาคุยจนเรื่อง1 ปีกับอีก1 เดือนเนี่ยมันก็เห็นภาพรวมของทั้งปีใช่ไหมฮะ
ๆใช่ใช่ลูก
ว้าว
ใช่ลูก
ก็คือว่าลุงกำลังจะบอกว่าขนาดลุงนี่แย่สุดๆไปเลยยังเกิดผลไอ้คนที่มันฐานะดีกว่าลุง
นะ
ไม่มีทางไม่เกิดผลมาฮะถ้าพูดถึง
ว่าก็ใช่ไงถ้าคนที่
แย่สุดๆเออ
ทำมากกว่าลุงนะ เขาก็ต้องได้ผลแน่นอน
คือหมายถึงว่าลุงแบบ
ได้มากกว่าลุง
ถ้านับว่าลุงก็ถือว่าเป็นฐานะที่ไม่สบายอ่ะก็ออกไปทางจนนะ
ใช่ใช่ใช่ลูก
ออกไปทางจน
ใช่ลูก
แต่ว่าเกิดผลเลยแล้วไอ้คนที่แบบมีปัญหาหนักใจหนักใจเรื่องเงินหนี้สินอะไรหลายๆอย่างแล้วฐานะดีกว่าลุงอีกถ้าภาวนาพระวจนะมันจะไม่เกิดผลได้ไงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ลูก
แต่ว่าต้องต่อเนื่องทุกวัน วันละชั่วโมง
ต้องต่อเนื่อง เดี๋ยวว่า คือ ขาดว่างได้นิดหน่อย
เอออ๋อ
คือช่วงไม่สบายหรือช่วงที่
เออ
เหนื่อยล้า
เออเออเออ
ได้ลูกผมบางคนอาจจะแบบว่า คือเจ้าไม่พูดไว้ละเอียดอาจจะว่าไม่ทำไม่ได้เลย
เออเออ
เพราะคุณของพระองค์เนี่ยสม่ำเสมอ
อืมอืม
แต่เราอาจจะไม่สม่ำเสมอ
อืม เออไม่เป็นไร
แต่พยายามอย่าให้
ขาดนาน ขาด
นาน ดู
ขาดช่วงนานอะไรอย่างนี้ เออ สุดยอดนะฮะ
สาธุ
แต่ว่าจำได้ช่วงแรกๆที่เราคุยกันลุงบอกลุงช่วงเช้าทำไม่ไหวใช่ไหมทำได้แต่ช่วงเย็นก่อนนอน
ใช่ช่วงเช้าไม่ไหวแต่
แต่ว่ามัน
ช่วงนี้
จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือว่า2-3 เดือนก่อนที่ลุงโทรมาคุยเรื่องความเจ็บป่วยเรื่องขาเจ็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมก็เลยบอกเออผมก็ไม่มีตังค์ช่วยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
สงสัยลุงต้องไปภาวนาหัวข้อเกี่ยวกับการรักษาแล้วมั้ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ลูก
ช่วงเช้าก็ได้มั้งอะไรเงี้ยแล้วลุงก็ทำใช่ไหม
ใช่ใช่
สองเดือนแล้วป่ะ
ทำ มันก็
สองเดือนแล้ว
เจ็บป่วยดีขึ้นลูกนะ
เออคือหมายถึงว่ามา2
ทุกอย่าง
เดือนแล้วนะช่วงเช้าเจ็บป่วย
แล้วลุงรู้สึกความในใจว่า
เออ
ภายในไม่กี่วันหรือกี่เดือนเดือนสองเดือนนี้มันต้องมีอัศจรรย์เกิดขึ้นอีก
อ๋อโอเคหมายถึงว่า
ความรู้สึก
จากที่เราอ่ะภาวนาแต่พระคุณในช่วงกลางคืน พอเริ่มขาเจ็บเจ็บป่วยอะไรเงี้ยแล้วค่าใช้จ่ายในการรักษามันเกินกำลังของเรา เราก็ช
ใช่ใช่
่วยไม่ได้ที่จะต้องเพิ่มพื้นที่ของ พระวจนะเกี่ยวกับการรักษาโรคมาอธิษฐานช่วงเช้าซึ่งแต่ก่อนลุงบอกทำไม่ไหวเพราะว่าตื่นสายมันเลยเป็นไฟบังคับให้ลุงต้องทำป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ลุงก็ตอนนี้
อย่างไรต้องทำแล้ววะอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ต้องทำ
อ๋ออ๋อ
มัน ไอ้เรื่องขาก็เห็นผล ในการดีขึ้นนะลูก
เหรอฮะคือชัดเจนเลยว่า
คือก่อน
ชัดเจนเลยตั้งแต่เริ่มทำมา2 เดือน
ใช่ใช่ลูกมันดีขึ้นแบบว่า คือมัน เป็นฤทธิ์พระวจนะของพระองค์อ่ะ
อืมพระวจนะเป็นยารักษาโรคนะใช่ไหม
ใช่ใช่ลูก
อ๋อเออผมแนะนำให้ใช้เล่มเขียวนะใช่ไหมไอ้เรื่องการรักษาโรคอะ
ลุงที่ว่า ใช่ใช่ใช่ลูก ใช่ลูก
สารภาพของผู้ชนะของผลิตโดยคริสตจักรทูตพระคริสต์
ใช่ใช่
คำใช่ป่ะหนังสือคำสารภาพผู้ชนะเล่มเขียว เล่มละ 120 บาทของคริสตจักรทูตพระคริสต์
ใช่ลูก ใช่ใช่ลูกลุงว่าเรื่องเกี่ยว
อืม เออเล่มนั้นก็ดีนะ
ครับลูก
อืมน่าทึ่งน่าทึ่ง แล้ว
ครับ
เออแต่ผมพบอย่างหนึ่ง ลุงมีความสุขมากขึ้นด้วยนะนอกจากกายภาพที่การเงินดีแล้ว ความสุขข้างในหรือสันติสุขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจนล้นปรี่เลยป่ะ
ก็ คือมั่นใจในพระองค์ขึ้นว่า เงินทองไม่ขาดแคลน
อ่า
ถึงจะมีน้อยมากน้อย
เออ
อะไร ก็ คือพระองค์อาจจะไม่ให้รู้ให้ลุงเนี่ย มีเงินเหลือล้นเดี๋ยวกลัวจะเหลือง
อ่า
แต่พระองค์ก็ไม่
ไม่ขาด
ให้เราขัดสน
เออเออ
มากจนเกินไปจนขาดความเชื่อ
คือประสบการณ์เนี้ยคริสเตียนทุกคนอยากได้หมดละ ที่บอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงดูลูกแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนอะ แต่ในความเป็นจริงในประสบการณ์ชีวิตจริงคริสเตียนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครมีประสบการณ์ลักษณะนี้เนาะ
ใช่ใช่ลูก
เพราะเขาไม่รู้เคล็ดลับเรื่องการภาวนาพระวจนะของพระเจ้าวันละ1
คือ
ชั่วโมงใช่ไหมฮะ เขาไม่รู้เคล็ด
ใช่ใช่ลูก
คือพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริง แต่จะเกิดผลเป็น subjective หรือว่าจับต้องได้เนี่ย ต้องเกิดจากการ meditate หรือภาวนา เชื่อมต่อกับพระเจ้าให้ได้มันจะเกิดผลเป็นกายภาพผมพูดถูกป่ะ
คือของลุงนี่นะ มันจะเกิดผลด้าน การเงินเสียส่วนใหญ่
อ่าฮะ
เท่าที่ลุงว่าวจนะนะที่เกิดผลกับลุงเนี่ย
เออ เออเออ
การค้าขายกับ
เออ
การเงิน
เออ
แล้วช่วงหลังมาได้สุขภาพอีกมันก็มี
แต่
สามส่วน
เหมือนกับว่าเริ่มต้นอ่ะพอเราภาวนาพระวจนะที่เป็นพระสัญญาที่ดีอะนะ สิ่งที่เกิดขึ้นอันดับแรก ไม่ใช่กายภาพภายนอกไหมเป็นเรื่องความเชื่อมั่นข้างในที่มันเกิดขึ้นมาก่อนปะ
ใช่ใช่ลูก
แล้วก็เป็นความสงบ
คือ
ที่แบบเวลาเราภาวนาเป็นชั่วโมง
ความสงบ แล้วก็ รายได้
คืออันนั้น
ค้าขาย
อ่ะคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจับต้องได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนตอนที่เราภาวนาชั่วโมงหนึ่งทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะ
ดีขึ้น
ได้ก่อนเลยก่อนชาวบ้านเลยก็คือจิตใจข้างในที่มั่นใจมั่นคงและความเชื่อแข็งแรง
ใช่ใช่ ดูมั่นใจว่า อัศจรรย์
อืมอืม
มันจะเกิดขึ้น อาจจะ ทิ้งช่วงเป็นเดือน
เออ อืม
หรือทิ้งช่วงเป็น2 เดือนแต่มันต้องเกิดขึ้นเนี่ยมัน
อืม อืมอืม
อย่าง 3,000 หรือว่า 50,000 เนี่ย
อืม
3,000 วันนั้นลุงก็ ขายไม่ดีเลยนะ
อืมอืมอืม
แต่ได้ 3,000 นี้มา
เดี๋ยวเชื่อ
ลุงก็บอกโอ้พระเจ้าอวยพรลุงจ่ายค่าเช่าบ้านทั้งก้อนได้แล้ว
โอ้โหสุดยอด
ลุงก็หมดปัญหาไปทีคือ
คือ
อะไร
หมายถึงว่าพระสัญญาของพระเจ้าก็เกิดขึ้นเป็นจริงจับต้องได้
ใช่ใช่ใช่ลูกจับต้องได้ลูก
ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า
ใช่ใช่ใช่ลูก
จากภายในนะต้นฉบับภาษาอังกฤษเขียนว่าจากภายหมายถึงว่า
ก็ ใช่ใช่เลย
ภาษาไทยพูดไม่ชัดอะแต่ภาษาอังกฤษไปดู
มัน ใช่ลูก
เขาพยายามแปลจากรากศัพท์กรีกอะเพราะเหมือนกับพูดคำว่า who infused strength in me อะ ให้ฤทธิ์อำนาจจากข้างในอะแสดงว่า คำว่าฤทธิ์อำนาจน่าจะหมายถึงสันติสุขจากการภาวนาจนเกิดความเชื่อไหม มันเลยเกิดผลเป็นผลลัพธ์ทางกายภาพ
ใช่
อะไรนี้ ใช่ปะ สุดยอด
ใช่ใช่
โอ้ คือจุดเปลี่ยนถ้ามันไม่ถึงจุดต่ำสุดนะปี 2024 ช่วงปลายปี
เออ
ไม่มีทางที่จะกลับมาภาวนาเต็มเหนียวขนาดนี้ป่ะฮะ
ใช่ใช่
คือเหมือนหลายปีที่ผมกระตุ้นลุงเนี่ย มันยังไม่สุดทางใช่ไหม คือมันก็พอไปได้ก็เลยขี้เกียจภาวนาอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
เดี๋ยว ลุง พรุ่งนี้ต่ออีกทีใช่ไหมลูก
เออ
เพราะว่า
งั้นก็วันนี้ผมว่าก็ได้ภาพรวมแล้วแหละ1 ปีเนี่ยมัน
ได้ภาพรวมนั้นนะลูก
เป็น
โอเคนะ
พัฒนาการที่สุดยอดมากแล้วแค่นี้ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสุดยอดผมว่าหนุนใจคนมากเลยนะ
ครับ ได้
ก็อยากพูดอะไรกับคนฟังไหมฮะว่า
ใช่ลูก ก็
ยังไงเรื่องภาวนาพระวจนะ
บอกว่า ภาวนาถ้อยคำเกิดผลแน่นอน
อ๋อ
นะ
เออ
ไอ้เรื่องทั้งเงินทองทั้งสุขภาพมาแน่นอน
เหรอครับอ๋อแล้วผมถามนิดนึงความสัมพันธ์กับลูกชายที่ป่วยซึมเศร้าเขาเป็นไงบ้างครับหรือว่าดีขึ้นไหม
แต่เจ้า ก็ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดู
หรือไม่แย่ลงแล้วดีอาจจะไม่ใช่ชัดแต่ว่าดีกว่าปีก่อนๆเนอะ
ดีขึ้นดีขึ้นใช่ใช่เลย นะ
ดี
ครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับสำหรับการเป็นพยานในวันนี้
พระเจ้าอวยพรครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ฟังนะฮะ
ได้เลย
สวัสดีครับผม
ได้เลย ครับ